ทักษะการปรับตัวในยุคปัจจุบันไม่ใช่เรื่องที่เราต้องมองข้ามอีกต่อไป เพราะในชีวิตมีหลาย ๆ มิติที่เราต้องเข้าใจทำให้จิตใจที่แข็งแกร่งเป็นเรื่องที่สำคัญ Resilience แล้วก็ Adaptability นะคะ จะทำให้เราเนี่ยเป็นคนไม่ว่าจะเจอสถานการณ์ร้ายแรงขนาดไหนก็ตามนะคะ เราสามารถที่จะล้มแล้วก็กลับมาในสู่สภาวะปกติได้เร็วที่สุดค่ะ ทักษะนี้ยังช่วยในการบริหารทีม เพราะว่าเราสามารถที่จะถ่ายทอดประสบการณ์ตัวเรา ถ้าเราเคยเจอสถานการณ์นั้น แต่ทีมงานยังไม่เคยเจอ เราสามารถที่จะถ่ายทอดให้กับทีมงานได้ คนแรกอาจจะมองว่าสถานการณ์นี้ทำไมต้องเกิดขึ้นกับเรา แล้วก็พยายามที่จะหลีกหนีปัญหาค่ะ แค่คิดเนี่ยมันก็ทำให้เราถูกแล้ว แต่ถ้าเกิดคนที่สองค่ะ มองว่าสถานการณ์นี้จัดสรรมาให้กับเราทำให้เราได้ฝึกทักษะในการแก้ปัญหาทำให้เรามีพลังใจหรือว่าเข้มแข็งมากยิ่งขึ้น แค่คิดแบบนี้ค่ะ ก็ทำให้เราเนี่ยอยากจะก้าวข้ามอุปสรรคแล้วก็แก้ปัญหานั้นไปให้ได้ ทักษะ Resilience แล้วก็ Adaptability นะคะ เป็นทักษะที่เราจะต้องเรียนรู้ไปตลอดชีวิตค่ะ เพราะเราไม่สามารถรู้ได้ว่าเราจะเจอวิกฤตตอนไหน ที่เราเคยเห็นหลาย ๆ คนที่เขาประสบความสำเร็จนะคะ ไม่ใช่ว่าเขาทำวันแรกและเขาประสบความสำเร็จเลยค่ะ แต่เขาอาจจะเคยล้มเหลวผิดพลาดมาหลายอย่าง ถ้าวันนี้เราเจอกับความผิดพลาดความล้มเหลว อยากให้มองว่าอันนี้เป็นจุดที่จะทำให้เราเนี่ยก้าวไปสู่ความสำเร็จ เพราะฉะนั้นค่ะ อ้ามือรับแขนกับทุกความผิดพลาด และเราลองเรียนรู้เพื่อที่จะก้าวข้ามไปสู่ความสำเร็จไปด้วยกันค่ะ คอร์สนี้นะคะซันนี่จะพาทุกคนค่ะ ไปเรียนรู้ว่า Resilience และ Adaptability เนี่ยมันคืออะไร ถ้าเราจะเอามาปรับใช้ในชีวิตจริงของเราค่ะ เราจะทำยังไงได้บ้าง รวมถึงการสร้าง Mindset ที่ดีเนี่ยต้องเริ่มยังไง มาพัฒนาทักษะชีวิตให้มีจิตใจที่แข็งแกร่ง พร้อมรับมือกับทุกปัญหาด้วยกันกับซันนี่ที่ FutureSkill ค่ะ